<laughs>
มวนมวนมวน
บอกว่าทับใส่สองมือไหน
เอาไปจะไปจะไปไป
การ สวัสดีท่านผู้ชมว่าสัน <laughs> เอาไม่ไม่ไม่
พอดีซ้ำนี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็กินปลาเนาะอยู่ปลาเนาะ
พอดีหิวไปหิวมาได้ ถ้าฉันเป็นข้าวเบิ้งกูสิห้องจักบาทหนึ่งกูอยากมาห้องตะโดนได้
มาอยู่กับ เสี่ยวเฮานี่เนาะเสี่ยวคอซับ
ถ้าฉันเป็นเขา
มากับผู้สาวพี่น้องหลายคนอยู่นี่เมียเขาเมียเขา
แล้วค่ะเหรอ มันอันนั้นเนาะมันแสงแดด
เขาเอาคาคาราโอเกะก็ได้ป่าวะ
เสียงอะไร
ได้
หรือว่าเอาตัวมันเพลงมันเลย
นี่ก็คือผู้สาวเนาะสิมาฮ้องเพลงอยู่พี่น้อง
คาราโอเกะแล้วมัน เน็ตมันช้า
แล้วจักหน่อยก็สาวญี่ปุ่นหลายคนอยู่
เน็ตอีเกียด
โอ้คักได้วิวงามเลยเว้ยวิวงาม
เอาเปิดแม่มิดอยู่
เออป้าอยู่ไหนกัน
ตอนนี้ก็ไปป่าเนาะสิไปเบิ่งเขาไปล้างป่านะพี่น้องเนาะโอ้คักเลยอยู่ป่านี่งามเลย
เอาแล้วเมื่อที่แหละอันนี้ยังฝาก
อ้าวหาโตบ่
นั่นแหละเว้ยถ้ามีเจ้าของถ้ามีคนย่างมาก็นี่มาบอกแน่เด้อ
โอ้ยเป็นหยังดอกโอ้คักเลยวิวนี่นานนี่หมู่เขากำลังฮ้องเพลงเนาะสาวนี่เพิ่นกำลังสิกันไปจัก
กูจริงนะดอกมัน
อึ๊ชพุ่น
มันคือไปไหวใช่ปะ
มาท่านห้องซ้ำนี่นะ
บอกกูอยากกูหอนำ
หาไว้ไม่ใครกด
เอาอีน่าโอ้ได้แต่เงินค่าเต้นนี่
เจ้า
ว่าเด้เนาะได้ได้ได้แต่เงินเนาะกินจนอยู่ปากจนบ่แซ่บ
คนมีเงินหลายเด้
เจ้า เชิญครับ ปลาดุก กบ อ้าวกูแล้วบ่
น้อยโพด คนมักหลายเด้
เอานะ เอาอีกบาทหนึ่งบาทหนึ่ง จักบาทหนึ่งนี่นะ เอาบาทหนึ่งนี่นะ
จะไป
เอา เอาตะทุกคอหน่อย <laughs>
มอนมอนมอน
เอาไปจะไปจะไปจะไป
นี่
มันต้องเงินคู่เด้จอกเดียวมันไปบ่ได้ ถ้าบ่ได้พวก
หัวหน้าประจำที่เด้อ หัวหน้าประจำที่กินเหล้ากินเบียร์ต่อเด้อ
เขากินน้ำมือก็ได้เด้อ
ดีเจกลางป่า
เอาเนาะเอาเนาะมื้อนี้ดีเจจำเป็นเด้อ
ดีเจ
บอกที่
นี่บอกนี่แหละ
เขาพี่บอกที่มอต้นบอกว่าเลยนะ
เอา
มาเต้นคือบ่พอแต่คนกันรอทายเจ้าอยู่เด้อ อ้าวโอ้ดีเจมาได้เรื่องวันนี้
มันเป็นอีหยังไง
โลโลโล
ถึงนาสิคือกบบ่เลย ถึงนาสิคือกบ
บ่พอบ่พอเราบ่พอเด้อ
อ้าว
เราบ่พอ
ราคาไอ้คนนี้เป็นไอซีจีเด้อ
Listen to Remix.
อ๋อนี่แหละ เออ เออ
บุนุ่มเว้ยเพลงนี้มันเป็นเสียงแหลม
อ่า
กูให้กูเดา
เป็นแจงเลย สุดท้ายคำจนไหนพี่น้องเนาะ ตัวนี้เขาก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเอ้ย นี่คือ หมู่เฮามองเพลงเนาะ สุดท้ายคำจนเมื่อได้เนาะ สุดท้ายก็จน คำเนาะสิได้เมื่อ มากินป่าเนาะลิ้นๆกับหมู่ครูเนาะ ดีเจกลางป่าว่าซั่นสุดท้ายก็ มีคนเจ้าของเนาะ โอ้จ้า การ พันไปหลายหลายลอยสุดท้ายก็ มา อ้ายให้คอย โอ้ โอ้ย แม่มึงเกือบเกือบเหยียบขากู
เป็นยังเชียว
โอ้ยจอกทิ่มมาเจ๊
เอ้า โอ้เนาะ
เฮ้ย เปิดได้นะเว้ยเชียว
ตอนนี้แทงเปิดนะกูเปิดก็ได้
เปิดแดงนี่เปิดให้
มันกูเปิด
อ๋อ เย็นก่อนเย็นก่อนเราจะห้องเพลงฟัง
อ่า
สาวสถานีก็ได้เว้ย
โอเค
มั่วได้ไหนยัง
เขาน่าจะห่อตัวอิดเนาะ เนาะมานะอยู่ซื่อๆนะเฮานะ
มันมันเวลาให้กินให้อย่างเสมอยากเราจะเป็นเป็นส่วนเฮานะ
แม่นะ
กันว่าเฮ็ดนั้นไปถึงสี่คน
สี่คนเลยซื้ออันนั้นมากินคือเฮาต้องเฮ็ดเท่านั้นนะเนาะ
ซื้ออันนี้แล้วก็ซื้อน้ำมากิน
เออ
ตอนนี้เฮากำลังสิอัดเพลงพี่น้องเนาะ ไม่อัดเพลงดอกฮอลิน <laughs> เมาแห้งแล้วตอนนี้
แต่เราไม่ได้
ตัวนี้ปิดก่อนเสียเป็นหยังจำ
ซื้อบลูทูธมาได้สิ
เฮาไปอยู่ทางตัวนั้นมันบ่บ่มีรถปานใด
ไปไป
คือกันเนาะ
คือกันนั่นแหละ
บอกว่าอยู่นี่แล้วก็แล้วนะ
วันนี้ก็แล้วนะอะไรก็เมื่อเนาะ
ยังไปใช้อีก
นี่ก็คำอะไรฮะ
F M ten line Bluetooth mode.
เออ
The Bluetooth device
ปิดแล้วของมึงบ่ปิดมันก็บ่เห็น
is connected successfully.
มันปิดแล้ว มันจับอะไรได้สิ มันจับเข้าไปได้ปะ
นั่น มันตัวได้สิ
กูปิดแล้วนะนี่กูปิดแล้ว มันมีมันมันมีผู้เปิดมันเปิดป่ะเปิดเถอะ
บ่
มึงบ่จื้อวะ
กูจื้อคันมึงเอา
ลองปิดเปิดใหม่เบิ่งค่ะ
นี่เด้อ
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้มัน
เออ
เมื่อกี้มีคนเชื่อมอยู่บ่ปิด
The Bluetooth device is connected successfully.
จัดเลยเสียจัดเลย กูกูสิเบิ่งเลขก่อน เอามึงจะเขาปิดที่ถูดพุ่นน่ะ
ไฟยังหึงสิปิดปะ
ปิดบ่
แหลงตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวาน
เอาไฟปิด
กูไม่เปิดมึงเปิดเลย
นี้ตั้งแต่เจอ
บ่แม่นเด้
เอ้า
น้องคนดี
ยังหึง
เพื่อเปิด
แม่นเนาะ
โอ้
ตายซาก
มันรอดเองนะ
ลั่นเลย
มันบอกร้อนๆ เดี๋ยวจะออกเนาะ
รอเด้ยังบ่รอเด้ เพลงหนึ่งเพลงสองยังบ่คักนะเพลงจะรอมองเลยเงี้ยนั่นเพลงรอ เมื่อมาพบน้องเนื้อทองงามต้องลงดาว ได้มาพบสาวสาวที่คนกัน มาเยือนถึง
แจม
ดินแดนแดนสารวัน
โอ้คือกันเลย ว่า
อายอยู่นครเวียง
เวียงจันทน์
คิดอยากผูกพันกับน้องแก้วตา สาวหน้าใส ใครก็บ่ลืมเลย ได้คำเขาตาเพื่อพบน้องคนดี ลูกหลานองแก้วสมแล้วที่เป็นสตรี นับว่าไอ้โชคดี ขอนั้นที่งามซึ้งใจ
ผ่าน
นาใส
ไม่ยังมันมืดแล้วมันยังยังเว้ย
ใต้แดนสวรรค์
มืดแล้วบ่
อยากได้จอมขวัญมาอยู่เวียงจันทน์สร้างฝันหักเอ
เจ้ายังกินเหล้าเนาะเย็นเด้อเจ้า
อ มันทาง
ไปดูมึงมึงกินเหล้าในเสียเลย
จากใจ สมคำสั่งไปเลยตั้งใจมาให้
อ่ะ อ่ะ
ใจเธอ ขึ้นรถเมล์จากลาน้องสาวหน้าไทย ขอเพียงใจ
มากูก็ได้
หัวใจฝากไว้
มึงกินอะไรละ กินแล้ว
กับเธอ คนคนสูงส่ง คงได้สมปรารถนา มาอยู่เป็นคู่ชีวาอ้ายปรารถนาน้องสาวนาไทย โยโย่โย อย่าไปอย่าไปน้อง